สวัสดีครับพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องรถ Hyundai Staria
Tonka Channel.
ตัวเลือกที่ กำลังเป็นที่นิยม ของใครหลายคนนะครับซึ่งเป็นรถ MPV สำหรับครอบครัวรถอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับได้ออกตัวเพื่อที่จะมาวางจำหน่ายในประเทศไทยในช่วงวันที่ เก้า ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ มาดูรายละเอียดของรถฮุนไดนั้นนะครับมีออปชั่นมีอะไร ยังไงบ้างนะครับมาดูกันครับ รถ Hyundai Staria สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครั้งแรกในไทยนะครับประเดิมรุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับพร้อมขุมพลังดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับเคาะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย อ่าไม่ใช่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ตามด้วยรุ่น ท็อปสุดก็รุ่น เอส อี แอล นะครับ ก็ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ Hyundai Staria นี้นะครับมีวางจำหน่ายเฉพาะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับแบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือรุ่น S กับรุ่น เอส อี แอล นะครับ ชูจุดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกล้ำสมัยตัวถังมีความยาวนะครับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะครับเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับจาก เอช วัน นะครับ มาแทน เอช วัน ไหมไม่ใช่นะครับ มาเป็นทางเลือกให้กับใครหลายคนที่ชอบรถอเนกประสงค์ที่มองเห็นความทันสมัยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับเพรียวด้วยนะครับความกว้างก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรเพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนั่นเองความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรเพิ่มขึ้น สิบห้า มิลลิเมตรและความยาวฐานล้อ สาม สามพันสองร้อย เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ทางฮุนไดก็ได้ ให้ความมั่นใจว่ารถ ข้างต้นนี้สามารถ ขึ้นห้างได้นะครับอยู่ห้างนี้ประมาณ สอง เมตรนะครับหรือ สองเมตรห้าสิบนั่นเองนะครับแต่นี้ก็ไม่ถึง สอง เมตรนะครับเมตรเก้าสิบก็ก็โอ้เกือบถึงแล้วนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเข้าได้นะครับเข้าห้างได้นะครับอุปกรณ์ทั้งหลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากฮุนไดนะครับ ทั้งสองรุ่นประกอบด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟส่องสว่าง เวลากลางวัน แอล อี ดี กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟท้ายแบบ Panoramic นะครับ Panoramic Pixel แอล อี ดี เฉพาะรุ่น เอส อี แอล นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าหนึ่งบานพร้อมระบบ smart และระบบปัดน้ำฝน แบบหน่วงเวลาขณะที่รุ่น เอส อี แอล เสริมด้วย ประตูสไลด์ไฟฟ้าพร้อมกับ smart ทั้งสองข้างนะครับ สองรุ่นก็เป็นประตู smart ทั้งสองนะครับนั่นเองนะส่วนล้ออลลอยรุ่น S ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และรุ่น เอส อี แอล มีขนาด สิบแปด นิ้วด้วยกันนะครับ ออปชั่นอื่นๆก็ภายในห้องโดยสารติดตั้งเบาะนั่งประมาณ สิบเอ็ด ที่นั่งไม่ใช่ประมาณคือ สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะครับหุ้มวัสดุหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทาง ฝั่งผู้ขับนะครับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ แอล อี ดี กุญแจ Smart Keyless N Entry นะครับ อ่าก็คือสมัคร ปุ่มกดนั่นเองนะครับเพื่อให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับหลายๆรถก็มีอย่างนี้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ล้ำสมัยฮุนไดก็ทำเพื่อที่จะให้อัปเกรดตัวเองขึ้นมานะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ แบบรถทันสมัยขึ้นมานะครับขณะที่ระบบความบันเทิงเป็นระบบหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android ด้วยนะครับ Android Auto แบบไร้สายระบบเชื่อมต่อบลูทูธพร้อม ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อ หนึ่ง ช่อง ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับกล่องอมองรอบทิศทางและลำโพง หก ตำแหน่งด้วยกันนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวของ รถ Hyundai Staria ที่จะออกมาให้ทุกท่านได้ยลโฉมนะครับตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับ ใครหลายคนกำลังจับจองหรือจับจ้องรถคันนี้นะครับก็สามารถที่จะไปดูตามศูนย์ต่างๆของ Hyundai ทั่วประเทศนั่นเองนะครับสำหรับอุบลราชธานีของเราก็ ก็ เส้นไปทางอำนาจเจริญนั่นเองนะครับไปอีกนิดก็จะเจอนะครับจากสี่แยก สี่แยกบิ๊กซีนะครับใกล้บิ๊กซีไปอีกนิดนึงประมาณ สัก ห้าโลได้มั้งประมาณ ห้าถึงสิบ โลนะครับประมาณประมาณนี้นะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับท่านจะเห็นนะครับท่านจะเห็น ไปตามสามารถกด Google Map เข้าไปก็เห็นระยะทางของมันนะครับหาง่ายนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นนะครับได้ ยนโฉมสมรรถนะที่ดีของ Hyundai Staria ต่อไปนะครับสำหรับผมนะครับ ก็ อยากที่จะเข้าไปยนโฉมเหมือนกันว่า Staria นั้นเป็นยังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่าน คอยติดตามช่องตองกาชาแนลเรื่อยนะครับเดี๋ยวจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับขอบคุณครับและพบกันใหม่ครับ